อย่าไปฝืนมันฝืนแล้วปวดหัว เบอร์ห้า
เบอร์ห้า เดินจงกรมนั่งสมาธิ ดูหลง รู้ หรือดูไหวไหว หมุนหมุน
อืม
สลับรู้สึกตัวนิ่งๆ
อืม
เห็นจิตเป็นธรรมดา เบาๆเรื่อยๆ ถ้ามีกิเลสจะเห็นจิตดิ้นรนเป็นทุกข์ เห็นถูกไหมคะ
เห็นถูก นะ พอเห็นถูกแล้วก็ต้องดูบ่อยๆทำให้มาก ทำให้สติเรา ไวขึ้นจนเป็นอัตโนมัติ ทำให้จิตตั้งมั่นจนเป็นอัตโนมัตินะ แล้วให้ปัญญาอัตโนมัติมันเกิดเวลาสติระลึกรู้อะไรจิตตั้งมั่นอยู่เห็นไตรลักษณ์ทันทีเลย ค่อยๆฝึกนะ ฝึกเรื่อยๆแล้วมันจะมาสู่จุดที่ สติสมาธิปัญญามันอัตโนมัติตอนนี้ยังไม่อัตโนมัตินะ ฝึกอีก ฝึกอีก ตอนนี้มันยังมีหลงอัตโนมัติอยู่ นะ มันไม่ใช่รู้อัตโนมัติ ตัวนี้มองออกไหม มันหลงเองอ่ะ เวลาหลงมันหลงได้เองนะ ดีนะภาวนาทำได้ดีแล้วล่ะมาได้เยอะแล้ว นะค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้ไป อย่างจิตใจเรามีความสุขเราก็รู้นะ ใจมันฟุ้งซ่านมีความทุกข์เราก็รู้ มีความสุขแล้วพอใจเราก็รู้ มีความทุกข์มีความฟุ้งซ่านแล้วไม่พอใจเราก็รู้ ในส่วนจิตจะเป็นกลาง เราไม่ได้ทำจิตให้เป็นกลาง แต่เป็นกลางเองเพราะมันมีปัญญานะ มันมีปัญญาเพราะเรารู้บ่อยๆเนี่ยปัญญามันก็เกิด ดีนะเบอร์ห้าทำอีก เบอร์หกห้ามคิดเยอะนะเบอร์หกคิดเยอะไปอ้าวว่าไป
เบอร์หก ดูกายสลับกับดูลมหายใจ เวลาดูจิต ส่วนมากจะเห็นความนิ่งเฉย มีบางครั้งโกรธ ใจเต้นแรงพลุ่งพล่าน
อืม
ก็มองดูสักพัก ความโกรธหายไปต่อหน้าต่อตา
อืม
จึงเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไป
อืม
ไม่แน่ใจว่าเห็นจริงหรือคิดไปเอง
เห็นนะเห็นจริงๆนะ แต่ว่าอย่าไปรักษาจิตนิ่งๆแบบนี้ นะจิตมันจะทื่อๆรู้สึกไหม ทื่อๆไม่ดีหรอก นะ จิตนะก็เป็นธรรมชาตินะแต่ว่าไม่ใช่ฟุ้งซ่าน เราทำกรรมฐานไปพอจิตไหลไปเรารู้นะจิตไหลเรารู้ไหลเรารู้เรื่อยๆนะถ้าจิตจะมีพลังตั้งมั่นขึ้นมานะคราวนี้มันจะตั้งแต่ไม่ได้ทื่อๆมันจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ใช่ผู้รู้ทื่อๆนะถ้าเป็นผู้รู้ทื่อๆนะเป็นตัวรู้ที่เรา สร้างมันขึ้นมานะเป็นตัวปลอม เพราะงั้นตราบใดที่ยังมีตัวทื่อๆอยู่ยังไม่ดีรู้สึกไหมเราติดไอ้ตัวทื่อๆอยู่ นะเออฆ่ามันให้ตายไปเลย แต่มันเสี่ยงกับความฟุ้งซ่าน อย่างจิตที่เราเคยทำทื่ออยู่นะพอเราปล่อยนะมันฟุ้งแหลกลาน เหมือนวิธีนะ ตั้งใจรักษาศีล เวลาจิตมันฟุ้งซ่านออกมาเนี่ย มันจะทำผิดศีลได้แล้วเรารักษาศีลตั้งใจไว้ให้ดี นะ แล้วก็เจริญสมาธิเราทำกรรมฐานไปนะ รู้ทันจิตที่เคลื่อน เคลื่อนไปคิดก็รู้เคลื่อนไปเพ่งก็รู้เนี่ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆจิตจะค่อยๆมีกำลังขึ้นมา มีกำลังเองตั้งมั่นขึ้นเองนะไม่ใช่เราไปทำความตั้งมั่น ถ้าเราทำความตั้งมั่นให้เกิดจิตจะทื่อๆแบบนี้ รู้สึกไหมอันนี้เราทำขึ้นมานะ อย่าไปทำมัน ทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาจิตที่ถลำไปเพ่งจิตที่หลงไปคิดรู้บ่อยๆนะแล้วจิตจะตั้งมั่น คราวนี้พอมันตั้งมั่นเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับได้กระทั่งตัวจิตแต่ถ้ามันทื่อๆอยู่อย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นจิตเกิดดับ จิตจะเที่ยงอยู่นะ เพราะว่าภพตรงนี้นะเป็นภพของพรหม นะ เป็นภพของพรหมจะนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ย เดินวิปัสสนาลำบาก มันรู้สึกจิตเที่ยง รู้สึกจิตเป็นของบังคับได้ ถ้าเราเห็นจิตเที่ยงเห็นจิตเป็นของบังคับได้นะเราพลาดแล้ว จิตก็ไม่เที่ยงจิตก็บังคับไม่ได้เหมือนกัน นี่ทำไง ก็ต้องทำกรรม